เป็นทุเรียนตัวนี้เป็นทุเรียนต้องบอกว่าปังมากๆนะครับ
ทุเรียน
แบรนด์ชื่อชิมมะ ชิมมะนะครับ
เออ
เป็นแบรนด์ที่แบบว่าทำผลิตภัณฑ์แบบผลไม้ นี่เขามาพร้อม
เข้ามาพร้อมดิบกะทิ
จิ้มไปเลย ปังมากๆ เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับ ตัวนี้
เป็นเจ้าเดียวเจ้าแรกในโลกด้วยนะ
ในโลกเลยเหรอ มันไม่ใช่แค่ทุเรียนธรรมดานะครับ
เออ
ทุเรียนตรงนี้เป็น premium quality
ป้า
แล้วแบบว่าอยู่ในซองแบบนี้
อืมอ่ะ
ซื้อไปกินง่ายแบบนี้มา
บ้าไปแล้ว ขอชิมเลยดีกว่า
โอ้โห น้ำลายไหลหรอ
เออ
มึงดูเสียง
ทุเรียนชิ้นใหญ่มาก
กรอบฟันแตกมาก เอาดีๆ
กรอบมากชิ้นใหญ่มาก
และที่สำคัญเขาเป็นผงที่แบบว่าผงกะทิแบบนี้เนาะสามารถใช้น้ำใส่ลงไปนะครับ
เออ
มาพร้อมถ้วยแบบนี้แล้วก็คนได้เลย
ราคาเบาๆนะครับวันนี้ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาท
ราคาเท่าไหร่เฟิร์ส แบบนี้เลยเหรอ
ได้กินแบบนี้เลย
พร้อมกับกะทิเอามาจิ้ม
ส่งฟรีใช่ อ่ะชิมก่อนนะนะ
จิ้ม
อืมปาดมึง
จี ศูนย์ เก้า นะครับทุกคน จีศูนย์
อืม
เก้า
อืมหอม
จริงไหม
หอมจริงแล้วกะทิอ่ะ คือแบบพอดีอ่ะ
หรอ
เออ เฮ้ย
และที่สำคัญเป็นผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกนะครับเรียกว่าซื้อฝากทางบ้านก็ได้
อืม
จะซื้อไว้กินบนรถก็ได้